ผมคุยกับคุณเผ่าภูมิอีกสักครั้งหนึ่งท่านผู้ชมเพื่อความชัดเจนสวัสดีครับคุณเผ่าภูมิฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสรยุทธคุณไบรท์ครับ
ต้องขออนุญาตจริงๆผู้คนถามกันให้ขวักไขว่เลยตอนนี้
<laughs>
เงินดิจิตอลหนึ่งหมื่นบาทเอาชัดๆขณะนี้ประชาชนไม่ต้องทำอะไรถูกไหม
ครับ ถูกต้องครับขณะนี้เรายังไม่ได้เข้าไปบริหารราชการแผ่นดินนะครับแอปพลิเคชันยังไม่ได้ถูกสร้างขึ้นอย่างเป็นทางการเพราะฉะนั้นแอปพลิเคชันที่อยู่ในปัจจุบันเนี่ยเป็นมิจฉาชีพทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นประชาชนยังไม่ต้องทำอะไรครับเงิน
อืม ครับ อืม
หนึ่งหมื่น บาทยังไม่ได้เริ่มนะครับเรากะเริ่มจริงๆเนี่ยภายใน
อืม
จริงๆครึ่งแรกหรือหรือไตรมาสแรกของของปีหน้าก็น่าจะสามารถทำได้นะครับไม่ใช่ไม่ใช่ในระยะเวลาปัจจุบันครับ
ทำทำไมถึงไทม์ไลน์เป็นปีหน้าฮะคุณเผ่าภูมิฮะคือคนอยากจะได้แล้วตอนนี้
อ่า โอเคมีอยู่สองปัจจัยครับปัจจัยแรกคือเรื่องของระบบนะครับเป็นระบบการชำระเงินในรูปแบบใหม่ที่เราพัฒนาขึ้นมาเพราะฉะนั้นมันต้องใช้เวลาในการเซตระบบในการ test ระบบความปลอดภัยความมั่นคงและก็เสถียรภาพของระบบ
อืม อืม
แล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งคือเรื่องของงบประมาณนะครับที่จะมีการจัดสรรงบประมาณก็ต้องอ่า
อืม
เนื่องจากการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยมันช้ามันก็จะต้องมีการเลื่อนของการตัวจัดสรรงบประมาณออกไปนะครับเพราะฉะนั้นด้วยสองปัจจัยอ่าเราจึงกล้า
อืม อืม
promise กับประชาชนว่าภายในครึ่งแรกของปี หกเจ็ด
อืม
ประชาชนจะได้รับเงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาทและเราจะพยายามทำให้เกิดขึ้นก่อนสงกรานต์เพื่อที่ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยสามารถเอาเงินไปใช้ในพื้นที่ได้
อืม
และถ้าสมมุติเร็วกว่าสงกรานต์ได้อ่าก็จะเป็นนิมิตหมายที่ดีครับเราก็อยู่ในความพยายามที่จะทำให้เร็วกว่าสงกรานต์มากขึ้นไปอีกครับ
อืม ครับเอาผมถามคุณเผ่าภูมิต้องไป work out แล้วตอนนี้ผมเชื่ออย่างนั้นนะกับกับคณะของเพื่อไทยที่ต้องเตรียมตัวแล้วถูกไหมฮะ
โอ้เราเตรียมตัวมานานตั้งแต่ช่วงก่อนเลือกตั้งแล้วครับว่าดูประสิทธิภาพของระบบว่ามีมีประสิทธิภาพและความเป็นไปได้ขนาดไหนก่อนที่เราจะประกาศนโยบายครับ
อืมเอาเอาเอาเงินก่อนตอนนี้เนี่ยคงจะส่งข้อมูลจะไปขอใครก็คงมีแล้วล่ะวันนี้เดินไปขอกระทรวงการคลังเขาคงจะให้กระทรวงงบประมาณก็ขอมาดูก่อนเพราะตั้งนายกแล้ว คือเงินมีแน่ใช่ไหม
ครับตัวเงินตัวเงินเราก็พูดชัดว่าอ่าเป็นเงินที่อ่ามีการจัดสรรได้ในสาม สามก้อนหลักๆนั่นคือเรื่องของมาจากภาษีที่เพิ่มขึ้นจากขนาดเศรษฐกิจที่ใหญ่ขึ้นในก้อนแรกนะครับในก้อนที่สองก็มาจากภาษีที่เกิดขึ้นจากการหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นจากโครงการนี้ทั้งภาษีมูลค่าเพิ่มและภาษีนิติบุคคล
อืม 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 อืม
และก้อนที่สามเกิดจากการจัดสรรงบประมาณนะครับเพราะฉะนั้นทั้งสามก้อนเนี่ยเกิดจากการดูแลเรื่องระบบงบประมาณซึ่งเราดูแล้วเราได้มีการปรึกษากับตัว หน่วยงานข้าราชการที่ดูแลเรื่องนี้แล้วครับ
อืมต้องกู้ไหมฮะกู้มาใช้ก่อนก่อนที่จะเก็บภาษีได้
ไม่ต้องกู้ครับเรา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 ประกาศชัดว่าเราไม่มีการกู้เงินในสำหรับโครงการนี้
ไม่ต้องกู้เงินถูกไหมฮะ
ครับไม่มีการกู้เงินครับ
ห้าแสนหกหมื่นล้านบาทโดยประมาณนะ
ใช่ครับใช่
อ่ะทีนี้เรื่องระบบ คุณเผ่าภูมิอธิบายสักนิดหนึ่งตอนนี้ work out ก่อนหน้านี้ดูจะมีข้อกระหา รู้จะเป็นคุณชูวิทย์หรือเปล่านะที่พูดถึงประเด็นเรื่องกรณีไปมีบริษัทจะมารับทำอะไรยังไงเนี่ยมันเป็นยังไง
โอเคก็อ่าคือตัวระบบเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับภาคเอกชนนะครับเป็นระบบที่สร้างโดยรัฐบาลนะครับสมมติเราเข้าไปเนี่ยก็จะมีการจัดซื้อจัดจ้างหรือจะมีการให้หน่วยงานภาครัฐเป็นตัวทำนะครับก็จะดูความเหมาะสมถึงความเป็นไปได้มีจะมีทีมเทคนิคของเราเข้าไปคุยกับหน่วยงานภาครัฐซึ่งจริงๆเรามีการประสานกันพอสมควรแล้วแหละว่าจะใช้ในวิธีไหนนะครับ
อืม อืม ครับ อืม อืม
แล้วก็ก็จะเป็นระบบที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยรัฐบาลไทย
อืม
นะครับไม่เกี่ยวข้องกับภาคเอกชน
ไม่มีทรัพย์ใครไม่มีเลยนะ
แล้วก็จริงๆอะไรนะครับ
ไม่ไปมีทรัพย์ให้เอกชนเข้ามาเกี่ยวข้องเลย
อ่าไม่มีครับไม่มีก็เป็นการสร้างโดย
อืมเป็นระบบของรัฐบาลไทยเลย
ใช่สร้างสร้างโดยระบบของรัฐบาลไทยแล้วก็อ่าเป็นเป็นระบบที่ทิ้งไว้ให้เป็นโครงสร้างพื้นฐานทางด้านดิจิทัลที่ทิ้งไว้ให้กับประเทศในการใช้ต่อนะครับ
อืม อืม
แล้วก็ขอชี้แจงเพิ่มเติมนิดนึงก็อันนี้เป็นข้อสงสัยที่อาจจะมีในระยะแรกๆของโครงการว่ามันเป็นเหรียญที่ออกโดยบริษัทเอกชนอะไรต่างๆไหมคำตอบคือ
อืมอืมอืม
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นเลยนะครับหรืออ่าตัวตัว
อืม
Digital Wallet ของเราเนี่ยมีลักษณะเหมือนสิทธิ์การใช้เงิน ที่มองข้างหน้าเหมือนเป๋าตัง
อืม
ไม่แตกต่างกันแต่มองข้างหลังมันคือเทคโนโลยีที่รันอยู่ข้างหลังผ่านระบบบล็อกเชน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น ถามว่ามันใช่ มันใช่คริปโตเคอเรนซีไหมมันใช่บิตคอยน์ไหมคำตอบคือไม่ใช่
อืม
นะครับมันคือสิทธิ์การใช้เงินที่รันโดยบล็อกเชนที่อยู่ข้างหลังนะครับ เพราะฉะนั้นมันมูลค่าของมันไม่ขึ้นไม่ลงไม่มีการทุบไม่มีการเทรดไม่มีการเก็งกำไรอะไรใดๆทั้งสิ้นมูลค่าหนึ่งต่อหนึ่งเท่ากับบาทเสมอ
อืม อืม อืม
นะครับ
คือเป็นบาทไม่ใช่คริปโตเคอเรนซีไม่ใช่บิตคอยน์
ไม่ใช่ครับ
คือเงินบาทนี่แหละ
ใช่ครับเป็นบาทในรูปแบบดิจิทัลและรันโดยระบบบล็อกเชน
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเราบอกไปเลยตอนนี้คนกลัวคือบางท่านอาจจะติดตามข่าวสารไม่น่ากลัวหรอกแต่ว่ามิจฉาชีพอาจจะเข้าเป็นต้นว่าส่ง
ครับ
เอส เอ็ม เอส มาแล้วบอกให้กดลิงก์หรือกรณีที่ทำเป็นแอปมา อนาคตระบบนี้ก็จะไม่มีการลงทะเบียนใช่ไหมฮะ
อ่าจะเป็นลักษณะเหมือนแอปพลิเคชันครับประชาชนจะต้องโหลดแอปพลิเคชันนะครับอ่ามีสองแบบแล้วกันประชาชนที่มีมือถือจะต้องโหลดแอปพลิเคชัน
อืม อืม
โหลดแอปพลิเคชันเสร็จจะต้องมีการใส่หมายเลขบัตรประชาชนเข้าไปนะครับแล้วก็จะลิงก์กับตัวบัตรประชาชน
อืม
ตัวตัวจำนวนเงินก็จะขึ้นมาในระบบอัตโนมัติ
อืม อืม
นะครับก็สามารถเอาไปใช้จ่ายได้นั่นคือวิธีที่หนึ่ง
ฮะ
วิธีที่สองหากท่านไม่มีมือถือจริงๆซึ่งจริงๆเราไม่สนับสนุนนะครับแต่ก็เพื่อให้ทุกคนเข้าถึงเข้าถึงระบบนี้ถ้าท่านไม่มีมือถือจริงๆท่านสามารถใช้ตัวบัตรประชาชนควบคู่กับ
อืม
คิว อาร์ Code สามารถนำไปใช้จ่ายได้
อืม
ครับ
แค่นี้เองวิธีการ
แค่นี้เองครับตัวในระบบก็จะมีการผูกกับตัวบัตรประชาชนของผู้เอามาซื้อว่ามีเงินเหลืออยู่เท่าไหร่แล้วก็ตัดบัญชีกันครับ
อ่าเพราะฉะนั้นวันที่จะเกิดขึ้นมันจึงมีแอปของจริงเกิดขึ้นถูกไหม
ถูกต้องครับจะต้องมีแอปพลิเคชันระดับประเทศเกิดขึ้นที่เป็นระบบการชำระเงินหลักครับ
อ่าซึ่งณเวลานั้นก็คือโหลดแอป กรอกเลขประชาชนอย่างเดียว
ครับถูกต้องแล้วก็อาจจะมีการ verify นิดหน่อยครับ
และระบบจะเข้าทันทีเลยถูกไหมฮะ
ครับใช่แล้วก็จะมีตัวเงินเข้ามาในระบบอัตโนมัติ
เงินมันจะเข้าบัญชีผมยังไงอ่ะหรือมันไม่เกี่ยวเพราะมันอยู่ในนี้
ไม่เกี่ยวครับไม่ใช่บัญชีออมทรัพย์ของของคุณสรยุทธครับเป็นเป็นเป็นบัญชีใน
อ่า อันนี้ต้องฟังเลยชัดเจนเลย
digital wallet อีกบัญชีหนึ่งคือประชาชนทุกคน
อ่า คือไม่ใช่ว่าเรามีบัญชีธนาคารเงินจะเข้ามาหมื่นหนึ่งไม่มีไม่มีกลไกนี้เกิดขึ้นเลย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่อ่าคนคนไทยจะหลังจากโครงการนี้เสร็จคนไทยจะมีสองบัญชีหนึ่งคือบัญชีออมทรัพย์ซึ่งเป็นในระบบธนาคารปกติและอีกสองเนี่ยคือบัญชีใน
ถูกไหม อืม
digital wallet
อืม
ซึ่งเป็นซึ่งเป็นเงินดิจิทัล
นั่นก็คือมันจะเป็นบล็อกเชนบล็อกเชนแห่งชาติถูกไหม
แยกกันครับ ใช่ครับใช่ครับเราตั้งใจที่จะสร้าง
แล้วก็เหมือนกับประชาชนคุณจะเปิดบัญชีธนาคารในเรื่องของคุณแต่ถ้าคุณจะมีบัญชีบล็อกเชนที่รัฐบาลจะรับประกันว่ามั่นคงปลอดภัยเนี่ยจะมีบัญชีระบบนี้เกิดขึ้นถูกไหม
ใช่ครับ ถูกต้องครับแยกกันครับ
แล้วก็จะประเดิมด้วยการให้เงินคุณหมื่นหนึ่งเข้าไปในบัญชีดิจิตอลที่ว่านี้
ใช่ครับอ่าผมผมเพิ่มเติมตรงนี้นิดนึงครับว่าทำไมเราต้องให้ให้ให้เงินควบคู่กับการสร้างระบบนะครับนี่คือสองเจตนารมณ์ของเราสองวัตถุประสงค์ของเรานะครับ
อืม อืม อืม
เราสร้างระบบการชำระเงินที่เป็นบล็อกเชนที่เป็นระบบการชำระเงินที่รองรับโลกยุคใหม่ และในขณะที่เราสร้างระบบแล้วเนี่ย
อืม
เราใช้การกระตุ้นเศรษฐกิจใช้เงินในการจูงใจให้คนห้าสิบกว่าล้านคนมาใช้ระบบนี้พร้อมๆกัน
อืม อืม
นะครับนี่คือสองวัตถุประสงค์ที่เราทำให้มีทั้งระบบและมีทั้งคนใช้ถ้ามีระบบแล้วไม่มีคนใช้มันก็สูญเปล่าหรือถ้ามีคนต้องการใช้แล้วไม่มีระบบรองรับมันก็สูญเปล่านะครับเราจับสองวัตถุประสงค์นี้มารวมกันนะครับกลายเป็นโครงการ
อืม
Digital Wallet ซึ่งได้ผลทั้งเรื่องของการสร้างโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัลและการกระตุ้นเศรษฐกิจไปในตัว
อ๋อนี่คือนโยบายเงินดิจิทัลไม่ใช่หวังผลกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างเดียวต้องการจะวางพื้นฐานของเงินดิจิทัล ระบบนี้ในประเทศไทยด้วยถูกไหม
ใช่ครับ ใช่ครับถ้าสมมุติเราต้องการจะแค่กระตุ้นเศรษฐกิจเราก็โอนตังผ่าน ระบบเดิมได้นะครับโอนตังผ่านบัญชีธนาคารหรือวิธีการอื่นๆได้หมดซึ่งซึ่งซึ่งอันนั้นมันก็ไม่ตอบโจทย์ในการสร้างระบบการชำระเงินที่ที่รองรับโลกยุคใหม่นะครับเราเลยจับสองวัตถุประสงค์นี้มารวมกัน
อืม และพอมีหมื่นหนึ่งให้ นอกจากจะได้กระตุ้นเศรษฐกิจเป็นพายุหลายๆลูกทั่วทั้งประเทศที่ในรัศมีสี่กิโลที่คุณเผ่าภูมิบอกกับผมไว้เนี่ยถูกไหมอันหนึ่งแล้ววัตถุประสงค์
ใช่ครับ
ยังมีวัตถุประสงค์มีเงินหมื่นหนึ่งใครก็อยากจะเข้ามาในระบบนี้เพื่อจะเอาหมื่นก็จะกระตุ้นให้เกิดการเข้ามาแล้วใช้งานทันที
ใช่ครับถูกต้องก็จะกลายเป็นระบบการชำระเงินของประเทศทันที
แล้วไอ้ระบบนี้ในอนาคตอ่าผมคิดต่อให้นะ นอกจากหมื่นหนึ่ง ผมสามารถใส่เงินลงไปตรงนี้ได้ใช่ไหม
เจตนารมณ์แรกครับในการที่จะทำโครงการนี้คือเราต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจให้เร็วแล้วก็หมดภายในหกเดือน
อืม อืม
นะครับเพื่อที่จะทำให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจที่รวดเร็วและรุนแรงนะครับแต่ความคิดของเราในการต่อเนื่องก็คือนี่คือระบบการชำระเงินเพราะฉะนั้นมันควรจะดำเนินต่อไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะมีการจูงใจให้คนนำมาใช้แล้วก็อาจจะเป็นช่องทางในการที่เรากระจายเม็ดเงินทางการคลัง
อืม อืม
ลงไปให้ประชาชน นะครับเป็นการ
นั่นก็แปลว่าต่อไปมีนโยบายโครงการอะไรที่เกี่ยวข้องกับภาครัฐจะใส่ผ่านระบบที่ว่านี้
ใช่จะอาจจะผ่านไปทางนี้ ถูกต้องครับแล้วเราก็สามารถคือเนื่องจากมันเป็นบล็อกเชนเราสามารถกำหนดเงื่อนไขลงบนเงินได้นั่นหมายถึงว่าเราสามารถทำการคลังที่เฉพาะเจาะจงมีประสิทธิภาพสูง
อืม
กว่ากว่าที่เคยเป็นได้นะครับไม่ใช่การคลังแบบหว่านไปทั่วแต่เป็นการคลังแบบ พุ่งเป้าพุ่งวัตถุประสงค์เพื่อประสิทธิภาพสูงสุดต่อระบบเศรษฐกิจ
อืมเราจะรู้ได้อย่างไรผมต้องถามย้ำ ว่าเราจะใช้พุ่งเป้าที่ว่านี้ก็แปลว่าเราต้องรู้ ข้อมูลจำเพาะของแต่ละคนที่มีบัญชีดิจิทัลที่ว่านี้ถูกไหมคุณเผ่าภูมิ
อ่ามันอาจจะไม่ใช่เป็นข้อมูลจำเพาะเชิงบุคคลนะฮะแต่อาจจะเป็นข้อมูลเชิงเชิงวัตถุประสงค์การใช้งานเช่นสมมุติผมต้องการที่จะกระตุ้นเมืองรอง
อืม อืม
นะครับอ่าเราด้วยด้วยระบบเนี่ยเราก็จะสามารถสร้างสมมุติเราต้องการกระจายเม็ดเงินลงไปคนละพันบาท
อืม
ในในให้กับประชาชนถ้าคุณเอาไปใช้ในเมืองรองเงินจำนวนนี้จะกลายเป็น
อืม
หนึ่งพันสองร้อย บาท
อืม
ถ้าคุณเอามาใช้ในเมืองหลักเงินจำนวนนี้อาจจะลดเหลือเก้าร้อยบาท
อืม
ทำในลักษณะแบบนี้ก็จะเกิดการกระจายเม็ดเงินของการกำลังซื้อต่างๆลงไปในเมืองรอง
อืม อืม
ที่ move จากเมืองหลักลงไปนะครับก็จะเกิด
อ่า
ลดการลดความเหลื่อมล้ำและการกระจายทางเศรษฐกิจที่เท่าเทียมกันอันนี้คือแค่หนึ่งกุศโลบายนะครับ
อืมอืม
อีกอีกหนึ่งกุศโลบายเช่นสมมุติผมต้องการจะผลิตวิศวกรให้มากขึ้น
อืม
นะครับไอการที่เราสามารถเขียนเงื่อนไขลงบนเงินได้เนี่ย
อืม
มันก็มีความหมายว่าเราสามารถทำให้ ค่าเทอมของการเรียนวิศวกร มันมันมันสมมุติเราอัดเงินเข้าไป
อืม
อ่าเอาไปจ่ายในการที่ไปเรียนวิศวกรเนี่ยมันมีมูลค่าเพิ่มขึ้น
อืมอืม
จากร้อยบาทกลายเป็นร้อยยี่สิบบาท
อืม
ถ้าคุณเอาไปจ่ายในการเรียนวิศวกรแต่ถ้าไปเรียนอาชีพอื่นที่เราไม่ต้องไม่ได้ต้องการสนับสนุนในช่วงนั้นร้อยบาทก็จะกลายเป็นร้อยบาทนะครับ
อืม อ๋อ
ต่างๆเหล่านี้เป็นวิธีการคลังที่ใช้
อืม
เงื่อนไขที่สามารถเขียนลงบนเงินได้เพื่อที่จะทำให้การคลังนั้นมีการพุ่งเป้าแล้วก็บรรลุวัตถุประสงค์ของการพัฒนาประเทศมากขึ้นแต่นี่คือระยะยาวนะครับในการที่เรามีเครื่องมือตรงนี้สำหรับใช้ในในระยะละในระยะยาวแล้วครับ
อืม เข้าใจ หมื่นบาทนี่คือการวางพื้นฐานให้โครงนโยบายระยะยาวของรัฐบาล
ถูกต้องและประกอบกับการกระตุ้นเศรษฐกิจขนาดใหญ่ไปในตัวพร้อมๆกัน
อืม เพราะฉะนั้นต่อไปอยากจะมีลูกเล่นสนับสนุนตรงไหนเป็นพิเศษ ก็เพิ่มค่าของมันลงผ่านไอ้ตัวนี้ลงไปพูดง่ายๆแบบนั้นเนี่ย
ถูกต้องครับซึ่งทำไม่ยาก
นะฮะแต่เฉพาะหน้าคือดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทต้องใช้ภายในหกเดือนอายุสิบหกปีขึ้นไปใช้รัศมีสี่กิโลเมตรเอาไปว่าจะพยายามให้ทันต้นประมาณก่อนสงกรานต์ถูกไหม
ถูกต้องครับถูกต้องอ่าคิดว่ามีความเป็นไปได้สูงมากที่จะได้ก่อนสงกรานต์ครับ
นะ อ่ะ มีระบบอะไรที่จะทำให้ผมกับน้องไบร์ทหรือท่านผู้ชมมั่นใจว่าปลอดภัยนะ
อ่าด้วยตัวเทคโนโลยีของระบบเป็นเป็นเทคโนโลยีที่ปลอดภัยสูงกว่าระบบระบบระบบปัจจุบันนะครับ
อืม
เป็นระบบที่มีการตรวจสอบมีการการกระจายตัวต่างๆที่ที่จะ
อืม
ที่จะสามารถอ่าอ่าทำให้ transaction อะไรต่างๆเราสามารถเห็นได้หมดแล้วก็การทุจริตคอร์รัปชันอะไรต่างๆก็จะมีความปลอดภัยสูงขึ้นนะครับจากระบบเดิมที่เป็นระบบอ่าพื้นฐาน
อืม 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 คือเรามั่นใจได้ใช่ไหมที่ผมถามแบบโง่ๆเลยนะจะไม่มีใครเข้ามาแฮกระบบนี้ได้ใช่ไหม
อ่าด้วยเทคโนโลยีของระบบมีมีมีกลไกที่ป้องกันการแฮ็กของระบบสูงกว่าเทคโนโลยีในปัจจุบัน
อืมอืม
ครับ
อ่ะทีนี้ต่อมา เอาเป็นว่าณวันนั้นเมื่อมันเกิดขึ้นท่านผู้ชมณขณะนี้ใครบอกมีแอปดิจิตอลอะไรห้ามเชื่อเด็ดขาดมิจฉาชีพล้วน วันไหนที่เขาพร้อม
ถูกต้องครับจะไม่มีจะไม่มีจนกว่าไปถึงต้นปีหน้าครับ
อ่ะ อย่างเร็วคือต้นปีหน้าแอปถึงจะออกมาถูกไหมฮะ
ใช่ครับอย่างเร็วต้นปีหน้า
แล้วถ้าออกนี่คุณต้องประกาศให้เป็นข่าวใหญ่โตเลยเพราะเดี๋ยวมิจฉาชีพมันจะสวมรอยนะคุณเผ่าภูมิ
ใช่ครับถูกต้องฮะจะเป็น อ่าเป็นโครงการขนาดใหญ่มากที่เราจะต้องให้คนห้าสิบกว่าล้านคนเข้ามาใช้เพราะฉะนั้นอ่าเป็นโครงการหลักแล้วก็เป็นเป็นการประชาสัมพันธ์อะไรต่างๆต้องเป็นในทิศทางเดียวแล้วก็อ่ามีความมีความเป็นระบบแล้วก็อ่า
อืม อืม อืม
นะครับเพราะเพราะว่ามันเป็นระบบหลักของประเทศก็เป็นโครงการใหญ่ครับผมคิดว่าตรงนั้นในช่วงเวลานั้นไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ
อืม ครับเพราะฉะนั้นถ้าดูมันจะต้องเกิดขึ้นก็คืออย่างมากที่สุดผมฟังนะถ้าผู้ชมจะได้เข้าใจตรงกัน ต้นปีหน้าเดี๋ยวจะประกาศใหญ่โตเลยอย่าเพิ่งไปเชื่อใครเด็ดขาดโหลดแอปและแค่ลงเลขที่บัตรประชาชนแล้วห้ามลงอะไรมากกว่านั้นแล้วใครโทรมาบอกต้องทำอะไรยังไงไม่มีมีแค่นั้นเองถูกไหม
ครับ ใช่ครับไม่ต้องทำอะไรครับ
อ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันจะถูกหลอกมิจฉาชีพไงเดี๋ยวเข้ามาควบคุมมือถือไอ้นี่เดี๋ยวช่วยกันอีกแรงหนึ่งเมื่อถึงเวลาเพราะกลัวโดนมิจฉาชีพคุณเผ่าภูมิฮะ
ค่ะ
<laughs> ครับ
เอามิจฉาชีพเดี๋ยวนี้ไวมากคุณทราบใช่ไหม
ใช่ผมก็เอาจริงๆเอาจริงเราก็ตกใจเหมือนกันที่ที่มีเรื่องของมิจฉาชีพเข้ามาแล้วก็ดูดู ดูเสมือนว่าเป็นไปได้
อืม
นะฮะก็เป็นการสร้างแอปพลิเคชันขึ้นมาหลอกลวงประชาชนที่
อ้าว
โอ้ดูดู ดูน่าเชื่อถือแล้วกันนะครับก็ก็ยังไงก็ย้ำเตือนพี่น้องประชาชนด้วยความเป็นห่วงครับยังไม่มี
อืมอ่ะ ครับ
ใดๆทั้งสิ้นเกี่ยวกับตัว Digital Wallet นะครับในช่วงนี้ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในช่วงนี้คือมิจฉาชีพนะครับอย่าได้กดอย่าได้อย่าได้เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องเลยครับ
อืม อืม อีกนิดหนึ่ง คือมันต้องเตรียมตัว เกิดผมอยากจะเป็นผู้ประกอบการนะคุณเผ่าภูมินะ
ครับ
ผมจะต้องทำยังไงผมจะต้องเตรียมซื้อของมาเดี๋ยวปีหน้ารัฐบาลจะทำอะไรยังไงใช่ไหมเดี๋ยวเราต้องทำให้เกิดการผลิตเกิดซื้อเป็นห่วงโซ่เพื่อจะกระตุ้นเศรษฐกิจหลายๆวงนะ เอ่อ
ใช่ครับนี่นี่คือครับครับเชิญครับ
อาเชิญนะคือแล้วผู้ผู้ขายเนี่ยต้องต้องเตรียมตัวยังไง
อ๋อโอเค ก็ก่อนอื่นเอาถึงประโยชน์ของโครงการนี้ก่อนคือประโยชน์ของโครงการนี้มันอย่างที่ได้เคยได้เรียนคุณสรยุทธไปแล้วครับว่าตัว
อืม อืม
10,000 บาทเนี่ยมันเยอะพอที่จะเปลี่ยนจากการแค่บริโภคเป็นการกระตุ้นการลงทุน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นมันจะเกิดการผลิตเกิดห่วงโซ่อุปทานเกิดการจ้างแรงงานเกิดการซื้อวัตถุดิบต่างๆเพื่อมาเตรียมของที่จะขายเพราะเงินหมุนในระบบเศรษฐกิจเนี่ย
อืม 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 อืม
มันเยอะพอแล้วมันก็เป็นการใส่เงินในครั้งเดียวที่ใหญ่มากๆนะครับเพราะฉะนั้นเราคาดการณ์ว่าจะมีการเกิดการผลิตเกิดการเตรียมการผลิตเกิดการจ้างงานอะไรก่อนที่จะมีโครงการนี้ที่จะประกาศขึ้นอีกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านเป็นร้านค้าอะไรต่างๆก็
อืม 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 อืม
เพื่อเพื่อประโยชน์ของของตัวท่านเองในการที่จะ
อืม
ได้ประโยชน์จากโครงการนี้นะครับก็
อืม
ผมคิดว่าการเตรียมตัวล่วงหน้าก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะเม็ดเงินเยอะจริงๆในการที่จะทำให้เกิดเงินเข้ามาใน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 ร้านค้าของท่าน
อืม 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 ร้านค้าที่ต้องทำอะไรต้องเตรียมตัวต้องมีระบบอะไรยังไงไหม
จริงๆเป็นระบบเดียวกันครับแต่ร้าน
มันมันต้องเป็นสองทางถูกไหมคนที่จะใช้เงินดิจิตอลกับคนที่จะรับเงินดิจิตอลถูกไหมฮะ
ครับถูกต้องฮะอ่าคนคน
ร้านต้องทำยังไงฮะ
คนคนรับเงินดิจิทัลอาจจะต้องมีการลงทะเบียนนะครับซึ่งเราก็เดี๋ยวตัวตัววิธีการลงทะเบียนเนี่ยเดี๋ยวเราจะประกาศรายละเอียดอีกครั้งนะครับอาจจะต้องเป็น หน่วยงานรัฐอะไรที่มันกระจายตัวอยู่ในในใน
ในท้องถิ่น
ในในทั่วทั้งอ่าใช่ในท้องถิ่นครับหรืออาจจะเป็นอีกวิธีที่ที่ง่ายกว่านั้นถ้าสมมุติตัวระบบสามารถ
อืม
verify อะไรต่างๆได้อันนี้อันนี้ขอรับเป็นการบ้านเพิ่มเติมนะครับในในส่วนของร้านค้า
คือผู้ประกอบการเนี่ยมันจะมันจะกระจายมากเลยนะเพราะคุณไปกำหนดเงื่อนไขสี่กิโลเมตรเนี่ย
ใช่ครับอันนี้คือก็ก็เป็นอีกหนึ่งกุศโลบายที่เราต้องการให้เงินมันกระจายอยู่ในทุกตลาดทุกชุมชนเลยจริงๆนะครับเราก็เคยมีความคิดกันว่าเอ๊ะหรือจะขยายเป็น อำเภอดี ให้มันใหญ่ขึ้นอะไรต่างๆนะก็ก็มีความคิดตรงนั้นนะครับแต่ก็มีอีกความคิดหนึ่งว่า
เออ เออ อืม
เราอยากให้มันหมุนอยู่ในตลาดจริงๆตลาดใกล้บ้านจริงๆนะครับก็
ชุมชนหมู่ตำบลหมู่บ้านถ้าไม่งั้นเดี๋ยวมาซื้อของกันที่อำเภอหมด
ถูกต้องถูกต้องมันก็จะเกิดการกระจุกตัวซึ่งมันก็จะไม่ตอบวัตถุประสงค์ของการที่อยากให้เกิดพายุหมุนทางเศรษฐกิจทั่วทุก
อืม อืม
ทั่วทุกตลาดในทั่วในทั่วประเทศพร้อมๆกันนะครับ
อืม อืมอืมอืมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวสำหรับคนที่จะขาย คนซื้อเนี่ยรอประกาศปีหน้าอย่างเร็วรอโหลดแอปเมื่อประกาศแล้วก็ผมจะช่วยกันช่วยกันโฆษณาอีกทีหนึ่งแต่คนขายอาจจะต้องมีการลงทะเบียนเพราะเขาจะต้องมีเงื่อนไขต่างๆและรวมถึงเรื่อง
ครับ
อ่าภาษีภาษีอะไรถูกไหมคุณเผ่าภูมิ
ใช่ครับถูกต้องฮะคนขายอาจจะมีขั้นตอนเพิ่มขึ้นอีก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 หนึ่ง step ซึ่งเราจะพยายามทำให้ง่ายที่สุดนะครับเพราะมันมีเรื่องของเทคโนโลยีเข้ามานะครับไอ้ที่ผมได้อธิบายไปเบื้องต้นเนี่ยอาจจะเป็นเทคโนโลยีพื้นฐานเลยว่าต้องไปอาจจะต้องมีการเชื่อมกับตัวหน่วยงานภาครัฐที่กระจายอยู่ในท้องถิ่นแต่เรากำลัง
อืม
เรากำลังจะดูวิธีที่จะทำให้การลงทะเบียนนั้นง่ายได้โดยที่ไม่ต้องไป
อืม
ไป หน่วยงานภาครัฐในท้องถิ่นครับอยู่ในระหว่างการทำทำทำการบ้านเพิ่มเติมครับตรงนี้
อืม ครับ คนขายที่เสียภาษีชัดเจนนะ
คนขายต้องเสียภาคนคนขายอาจจะยังไม่ต้องเสียภาษีครับถ้าเป็นถ้าเป็นบุคคลธรรมดาหรือเป็นอะไรต่างๆที่ที่ยังไม่อยู่ในระบบภาษีเขาสามารถรับของซื้อขายอะไรต่างๆได้
อืม
แต่คนที่จะเอามาขึ้นเงินในในในเป็นเงินบาทเนี่ย
อืม
ต้องเป็นร้านค้าที่อยู่ในระบบภาษีครับ
อืม ซึ่งโอ้โหเดี๋ยวเราต้องทำการบ้านและต้องต้องมาช่วยกันประชาสัมพันธ์อีกเยอะเลยนะคุณเผ่าภูมินะ
ครับครับก็เราพยายามทำเงื่อนไขให้น้อยที่สุดแล้วก็กว้างที่สุดแล้วก็ใช้งานง่ายที่สุดแต่ยังคงวัตถุประสงค์หลักของการกระตุ้นเศรษฐกิจที่กระจายตัว
ว่าเป็น อืม อืม
ในชุมชนให้ได้นะครับ
ครับรวมถึงวางพื้นฐานของระบบบล็อกเชนของรัฐบาลไทยนะ
ถูกต้องครับ
เอ๊ะอย่างนี้แอปเป๋าตังก็ก็จะค่อยๆหายไปเหรอ
ก็อ่าเราคงไม่ไปทำอะไรกับมันนะครับแต่ด้วยด้วยด้วยเทคโนโลยีที่ที่ ล้าสมัยกว่า
อืม
ก็แล้วก็ประกอบกับกุศโลบายที่ทำให้คนเข้ามาใช้ตัวระบบใหม่นี้
อืม
ก็ก็คาดการณ์ได้ว่าก็จะค่อยๆค่อยๆเฟดไป
อืมครับเอ๊ะคุณเผ่าภูมิผมถามได้ไหมพอทำ digital wallet เนี่ยเหลือเงินให้ผู้สูงอายุไหม
เอ่ออะไรนะครับเมื่อกี้สัญญาณไม่ชัดครับโทษที
คือมาทำ digital wallet เนี่ยเหลือเงินให้ผู้สูงอายุไหม
ครับ อ่าอันนี้ก็อยากจะชี้แจงนิดหนึ่งครับคือ
ครับ
วิธีคิดของของเพื่อไทยแล้วกันในภาพใหญ่
ครับ
ในเรื่องของการบริหารระบบเศรษฐกิจเนี่ยเราเราอาจจะต่าง กับกับคำว่ารัฐสวัสดิการ
อืม
นะครับคำว่ารัฐสวัสดิการเนี่ยหมายถึงอะไรหมายถึงว่าภาครัฐขนาดของรัฐต้องมีการความใหญ่ขึ้นต้องมีการเก็บภาษีเข้ามาภาครัฐคือเป็นภาครัฐขนาดใหญ่เลยแล้วก็กระจายเม็ดเงินลงสู่ประชาชน
อืม อืม อืม
นะครับอันนี้คือรัฐสวัสดิการ
ครับ
ของเราเนี่ยวิธีคิดของเราก็คือว่าเราเปรียบเศรษฐกิจเป็นเหมือนเค้ก
อืม
นะครับเค้กก้อนนี้จะต้องโตให้ได้ด้วย
อืม
แล้วก็แบ่งให้เท่าเกลี่ยให้เท่าโดยโดยการกระจายของเม็ดเงินเนี่ยให้กับประชาชนเนี่ยไปพร้อมๆกันเพราะฉะนั้นเค้กจะต้องโต
อืม
บวกกับเค้กจะต้องเท่าพร้อมๆกันนะครับเราเราไม่ใช้วิธีในการที่จะ
อืม อืม
แบ่งเค้กให้เท่าก่อนโดยใช้ระบบสวัสดิการ ซึ่งนั่นมันบั่นทอนการโตการปั้นเค้กให้โต
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นวิธีของเราเนี่ยเลยเป็นระบบของการกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างเศรษฐกิจให้โตแล้วก็มีหลังจากการสร้างเศรษฐกิจเนี่ยของพรรคเพื่อไทยก็มีนโยบายอีกหลายนโยบายเช่นเขตธุรกิจใหม่ในการดึงเงินลงทุนจากต่างชาติเข้ามานะครับเมื่อเมื่อกำลังซื้อในประเทศพร้อมแล้วกำลังซื้อในประเทศใหญ่แล้วเนี่ย
อืม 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 อืม
ต่างชาติเข้ามามีการดึงเม็ดเงินต่างๆมีการดูแลเรื่องของการต่างประเทศการท่องเที่ยวอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นมันส่งผลกระจายตัวทำเค้กให้ใหญ่และในขณะเดียวกันใช้มาตรการในการช้อนเพื่อที่จะทำให้เกิดความเท่าเทียมในสังคมนะครับนี่คือวิธีคิดของเราเพราะฉะนั้น
อืม อืม อืม
มันอาจจะแตกต่างกันในในในเรื่องของ
รัฐสวัสดิการ
อ่าการกระจายเม็ดเงินอ่ะในเรื่องของสวัสดิการครับ
คือสวัสดิการมันก็เป็นอีกมุมหนึ่งมันก็กระตุ้นได้นะคุณเผ่าภูมิคือพูดง่ายๆคืออัดเงินเข้าไปให้คนจนนะอะไรผมเรียกอย่างนั้นนะคนที่คนที่ทำมาหากินเรียกคนจนก็ไม่ดี
ค่ะ
คนทำมาหากินเบี้ยยังชีพหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะ เขาได้เท่าไหร่เขาใช้หมดเลยมันก็กระตุ้นไหมคุณเผ่าภูมิ
โอเคอ่าผมเปรียบเทียบง่ายๆอ่ะสมมติเรามีไข่อยู่ฟองหนึ่ง
อืม
นะฮะ ตอนนี้บ้านนี้มีไข่อยู่ฟองหนึ่งเอาไข่มาแบ่ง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 ให้กินกัน
ครับ
นะฮะอ่ามันก็จะกินแล้วก็จะพออิ่มแล้วก็จะหมดไปนะครับแต่สิ่งที่เพื่อไทยทำเนี่ยเอาไข่อันเนี้ยไปไปไปทำให้เกิดอ่าไปไปลงหม้อไปใส่ผักใส่อะไรต่างๆให้มันเกิดอ่าอาหารอันที่ใหญ่ขึ้นผมอาจจะเปรียบเทียบไม่ดีแต่เป็นอาหารที่ใหญ่ขึ้นสำหรับทุกๆคน
อืม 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 อาหารที่เพิ่มปริมาณขึ้น
อ่า เพิ่มปริมาณขึ้นแล้วก็ในในที่สุดก็
เอาเอาพูดง่ายๆคือเอาไปแปรรูปก่อนนะเอาอย่างนั้นเถอะ
อ่าถูกต้องถูกต้องเอาไปแปรรูปให้เกิดมูลค่าให้เกิดไข่อันนี้มันมันมีมูลค่ามากขึ้นกินเป็นไข่ฟองที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็แบ่ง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 กันกินนะครับนี่นี่คือวิธีคิดของของอ่าระบบทุนนิยมและเราใช้คำว่าทุนนิยมที่เท่าเทียมนะครับเพราะฉะนั้นมันคือเค้กที่โตและเค้กที่เท่าในเวลาเดียวกันนะครับ
อืม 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 อ่าเพราะฉะนั้นเปรียบเทียบคือเอาไข่ถึงเวลาให้แบ่งกันเลยเท่าเทียมแจกหรือ
ครับ แต่ไข่มันแต่ไข่อันนั้นหมดไปแต่ไข่อันนั้นหมดไป
ใจเย็นๆเอาไข่มาแปรรูปอะไรกันก่อนทำโน่นทำนี่ให้มันเติบโตพร้อมด้วยกลไกอื่นใส่เครื่องปรุงเครื่องปรุง พอมันโตขึ้นปุ๊บมันก็จะมาแบ่งแบ่งกันทุกคนมากขึ้นถูกไหม
ใช่อันนั้น ใช่ครับและไอกระบวนการแปรรูปที่ที่เมื่อกี้ได้กล่าวเนี่ยครับมันก็เปรียบเสมือนในตัว
อืม
digital wallet ของเรา
อืม
ที่เราสร้างเศรษฐกิจกระตุ้นเศรษฐกิจให้โตให้พร้อมสำหรับการสร้างรายได้ใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นนะครับ
อืม อืม อืมอืม
และในขณะเดียวกันตัว คำว่าสวัสดิการเราก็ไม่ได้ละทิ้งนะครับเราก็ตัวเบี้ยผู้สูงอายุหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีการปรับขึ้นเรื่อยๆแล้วเราขึ้นตาม
อืม อืม
สามถึงสี่ ปัจจัยนะครับเรื่องของการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจเรื่องของเงินเฟ้อแล้วก็เรื่องของความสามารถของผู้สูงอายุในการที่จะหารายได้นะครับเพราะฉะนั้นมัน
อืม อืม อืม
ปรับขึ้นเรื่อยๆนะครับตามภาวะเศรษฐกิจตามเงินเฟ้ออะไรต่างๆ
อ่า เพราะฉะนั้นหนึ่งก็คือ เงินสูงอายุถ้วนหน้ายังยืนยันหลักการนี้ถูกไหมฮะ
อ่าถูกต้องครับถูกต้อง
เงินสูงอายุถ้วนหน้าคืออายุหกสิบปีขึ้นไปได้ในเรทปัจจุบันอย่างนี้ได้แน่ๆก่อน
ครับถูกต้องครับ
ส่วนจะปรับขึ้นเนี่ยพอจะมีเงินแบ่งมาปรับสักพันหนึ่งไหม
แต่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 ในแต่ในระยะยาว อะไรอะไรนะครับโทษที
ส่วนจะปรับอัตราปรับอัตราคุณเผ่าภูมิเคยบอกว่าไอ้ที่เป็นอยู่เนี่ยเนื่องจากระบบคัดกรองมันยังไม่ดีเพราะฉะนั้นก็ให้ทั่วหน้าไปก่อนถูกไหม
ครับ ใช่ ถูกต้องครับก็อันนี้อธิบายซ้ำอีกรอบนะฮะก็คือเรื่องของอ่าปัจจุบันเนี่ยระบบคัดกรองคนจนของเราเนี่ยมีปัญหา
อืม
นะครับว่าใครจนใครไม่จนมีระบบที่ผิด
อืม
มี Data ที่ผิดนะครับเพราะฉะนั้นการใช้ระบบที่ผิดมาคัดกรองว่าใครจนใครไม่จนเนี่ย
อืม อืม
อันนี้ยิ่งสร้างปัญหา
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นในระยะแรกที่ที่ระบบมันยังไม่ดีเนี่ย
อืม
การพยายามใช้ระบบเข้ามาจัดการเนี่ย เป็นวิธีคิดที่ผิดนะครับเราก็ควรจะให้ทั่วหน้าไปก่อน
อืม อืม
แต่ในขณะเดียวกันผมก็ยังสนับสนุนการคลังในระยะยาวที่มีความเฉพาะเจาะจง
อืมอืม
นะครับผมโดยส่วนตัวไม่อยากให้ ผู้สูงอายุที่มีรายได้มหาศาลอะไรต่างๆแล้วเนี่ย มามามา มาทำให้คนที่มีน้อยและมีความจำเป็นมากกว่าเขาสูญเสียโอกาสนั้นไปนะครับท่านมีเงินหมื่นล้านแสนล้านท่านมา
อืม
มันก็ควรจะแบ่งเงินจำนวนนี้ไปให้ให้ให้คนที่มีรายได้น้อยมากกว่า
อืม อืมอืม
และการที่จะทำอย่างนั้นได้คุณต้องมีระบบคัดกรองที่ถูกต้องนะครับซึ่งเป็นระบบที่จะต้องต้องต้องดำเนินการแล้วก็พัฒนาต่อ
ครับ ซึ่งไม่ไม่เร็วอ่ะผมว่าไม่เร็ว
มีราคาที่สูงแล้วกันในการที่จะสร้างระบบคัดกรองนะครับ
อืม
ในต่างประเทศเนี่ยมีมีการถกเถียงเรื่องนี้เยอะระหว่างว่าถ้วนหน้ากับคัดกรองแต่คัดกรองเนี่ยมันแพงเหลือเกินในการที่จะหาระบบมาคัดกรอง
อืม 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 อืมอืม
ซึ่งบางประเทศถ้าประชาชนเยอะๆจริงๆเนี่ยมันก็จะอ่ามันก็จะไม่คุ้มอะไรต่างๆครับ
เอ๊ะ